สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ครัวแม่อ้อยจะมาทำข้าวเหนียวจำปาดะนะคะ นี่คือวัตถุดิบในวันนี้ค่ะจำปาดะกะทิ น้ำตาลทราย เกลือ อัตราส่วนเดี๋ยวแม่อ้อยจะแปะไว้ท้ายคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามครัวแม่อ้อยด้วยนะคะ เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ นำจำปาดะมาแกะเอาเมล็ดออกเตรียมไว้ ตั้งหม้อใส่กะทิลงไปตามด้วยน้ำหางกะทิ ใส่น้ำตาลทราย เกลือตามลงไป คนให้น้ำตาลละลายด้วยไฟอ่อนๆ จากนั้นก็นำเนื้อจำปาดะลงไปต้มจนเนื้อเข้ากันดีกับน้ำกะทิ แค่นี้พร้อมเสิร์ฟคู่กับข้าวเหนียวนึ่ง เป็นขนมหวานอีกอย่างของคนใต้ จะคล้ายๆกับข้าวเหนียวทุเรียนค่ะ เพื่อนๆลองทำแล้วเป็นยังไงคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะคะ แม่อ้อยยินดีตอบทุกคอมเมนต์เลยค่ะ อัตราส่วนวัตถุดิบตามนี้เลยค่ะ ส่วนเพื่อนๆชอบรสชาติแบบไหนเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ครัวแม่อ้อยด้วยนะคะ